รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย เหมาะกับสาวหน้าตอบ ร่องแก้มลึก ผิวหมองคล้ำ เจอกันได้ที่เอมารา จัดไป
เป็นคนหน้าตอบ หน้าตอบด้วยแล้วก็ร่องแก้มด้วยอายุด้วยอะค่ะมันก็จะมีร่องแก้มหน้าตอบด้วยขมับอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยลองไปศึกษาดูกับฟิลเลอร์เลยรู้สึกว่าฟิลเลอร์มันกลัวแบบว่าพอ นานๆไปมันจะเป็นก้อนอ่าก็เลยลองศึกษามาเรื่อยๆอะค่ะศึกษามาหลายๆที่แต่ว่าไขมันตัวเองคือมันไม่ได้มีพิษไม่ได้มีภัยอะไรเลย ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับร่างกายด้วยอะค่ะก็เลยตัดสินใจเติมเป็นไขมันหน้าดีกว่าและที่สำคัญเป็นไขมันตัวเองไงที่เอามาเติม ค่ะสวัสดีค่ะนี้นะคะวันนี้มารีวิวหลังจากการเติมไขมันหน้าไปเจ็ดสัปดาห์ค่ะเวลาถ่ายมาหน้ามันไม่เท่ากันแล้วเหมือนแบบคนมีอายุอ่ะ <laughs> ก็เลยอยากลองเติมดูอยากหน้าเด็กก็เลยลองทำค่ะพอทำมารู้สึกแบบเออมั่นใจขึ้นการถ่ายรูปการอะไรโอเคขึ้นนะคะสวยขึ้น <laughs> รอบข้างเห็นหน้าเราก็รู้สึกแบบคือทักกันทุกคนเลยว่าเอ้ยไปทำอะไรหน้ามาไปหน้าดูเด็กลงหน้าดูเต็มขึ้นหน้าดูแบบ คือหน้ามันไม่ตอบอะค่ะเราเลยบอกเออทำอย่างนี้ดีกว่าดีตัดสินใจถูกแล้วที่ไปทำ